นะ เออ ใช่เซนส์หลวงตามาอันนั้นเขาเรียกความรู้สึกพิเศษถ้าในสายหลวงตามาเรียกความรู้สึกพิเศษแต่ถ้าเป็นในในสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะเรียกว่าจิตเป็นทิพย์นะ นับแต่สมัยพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่มี มันไม่มีตาเป็นทิพย์มันมีแต่จิตเป็นทิพย์นะเข้ามากันได้ อย่าลืมเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะจัดมาขอบคุณนะครับนะ สำหรับอะไรนะสำหรับ ออดอกกุหลาบนะเข้ามากันแล้วนะสี วันที่สองนะ ถูกหวยไหมวันที่สองนะสีนะเดี๋ยวดูให้แล้วกันดูหน้าไพ่ให้นะเดี๋ยวดูให้ว่าถูกไม่ถูกไพ่บอกไม่ถูกอะสีอย่าเล่นเลยสีนะ ไพ่บอกไม่ถูกพูดไปตามหลักความจริงเลย หนู หลวงตามาหลวงปู่ดูนะ พระราชพรหมยานมากใช่ ผมก็มีความเคารพในสายหลวงปู่ดูหลวงตามาในสายพระราชพรหมยานเหมือนกันแต่สายพระราชพรหมยานจะมาก่อนส่วนสายหลวงปู่ดูหลวงตามาเนี่ยผมมาฝึกเอาทีหลัง แต่ว่าถามว่ามันถูกจริตไหมผมเป็นคนชอบสวดมนต์มาแต่เดิมเพราะฉะนั้นนะไอ้เรื่องการถูกจริตมันก็ถูกจริตมาแต่เดิมอยู่แล้วเรื่องการภาวนาขอบคุณนะครับนะสำหรับสี่ร้อยหกสิบเคาะใจนะครับนะขอบคุณครับนะ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะบอกว่า ยุคภัยพิบัติมหาภัยพิบัติที่จะมาข้างหน้าตอนนี้อนามัยโลกก็ประกาศแล้วไงว่า บัดนี้โรคอหิวาตกโรคนะมันเข้ามาเยอะนะขอบคุณนะครับนะคุณศรีนะสี วันที่สองจะมีโชคไหมเดี๋ยวดูให้ ไม่มีอ่ะคุณศรีอย่าเสี่ยงเลยนะ สายเดียวกับอาจารย์ถูกจริตใช่จริตก็คือ ชอบภาวนาแบบไหนก็เอาแบบนั้น นะชอบภาวนาแบบไหนก็เอาอย่างนั้น นะเข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะในเฟซนี่รู้สึกว่าไอ้แต่ละคนที่มาสมัครเป็นเพื่อนผมเนี่ยผมไม่ค่อย อยากจะรับเลยช่วงหลังๆเนี่ยไม่รู้เป็นเพราะอะไรรู้ไหมมันรู้สึกว่ามันมีเฟซปลอมเข้ามาเต็มไปหมด เฟซปลอมมาวุ่นวายกับผมมาเยอะมากเลยแล้ว อ๋อเออแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็อะไรปลอมๆมันมาเยอะแล้วแม้กระทั่งโทรศัพท์ตอนนี้เนี่ยโทรมาทั่วเลยลาซาดงลาซาด้า นะธนาคารโทรมา มันแปลว่าไอ้พวกนี้มันไม่รู้ได้ยังไงว่าวันนั้นเขาประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาห้ามธนาคารโทรหาคน ดีใจด้วยค่ะสาธุนี่เรื่องจริง นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะเขาบอกธนาคารโทรมานะธนาคาร ผมรู้เลยอ่ะว่าธนาคารโทรมาเนี่ยของปลอมหมดอ่ะวางเลยอย่างเดียวเพราะธนาคารเขาห้ามโทรหาคน